ครับ สวัสดีครับ โอ้ บ้านกรวด โอ้ ตกแป๊บเดียวเอง โอ้ ดูน้ำ ดูน้ำไหลครับ แล้วถ้าแมคโครเข้าบ้าน แมคโครเข้าบ้านต้องโกยให้ไปนู่น ตอนนี้มันไหลมาเนี่ย มันไหลตรงนี้หมดนี่ มันจะไหลไปตรงนี้ มันต้องโกยให้น้ำไปนู่น เนี่ยไหลดินตรงนี้ไปหมดแล้วนี่ โอ้ ตกแรงมาก มาเลย มาเลย <laughs> มาพร้อมฝนครับวันนี้ วันนี้มาพร้อมฝน เย็นชุ่มฉ่ำ เย็นชุ่มฉ่ำ โอ้ ตกแรงมากครับ ถ้าตกอย่างนี้ชั่วโมงหนึ่งนี่ โอ้โห น้ำนี่ ไม่ต้องห่วงเลย กิโลละกี่บาท มันแตกหรือมันแบบไหน <laughs> โอ้ กาโต้ กาโต้ไม่ได้ปิดท่อเลย กาโต้นี่สตาร์ทง่ายนะ แค่เอาแบตไปใส่นี่ สตาร์ทติดเลย เหลาย้ายคอนโดอีกแล้ว อันนี้มานอนกับเดก้า คันนี้ใครสนใจก็มาดูได้เด้อ อยู่ที่โทหนึ่งนี่ เดก้าคันนี้หัวคัสซี 290,000 หัวคัสซี 290,000 มาดูได้เลยนะครับ เครื่องเท่าไหร่ เครื่อง 175 แล้ว 175 ครับ หัวคัสซี คัสซีจัมโบ้ คัสซีจัมโบ้ครับ ช่วงล่างใหญ่ เอาไปทำเทรลเลอร์ รถเกี่ยว ขนแมคโคร หรือเอาไปใส่เครนก็ได้ ใครหารถไว้ใช้งาน มาดูได้เลยที่โทหนึ่งครับ <coughs> ส่วนมากก็จะตกประมาณนี้แหละครับฝน พอยังไม่ถึงหน้าฝนเนาะ ตกมาแค่อากาศเย็นๆ ดินชุ่มฉ่ำ ที่ผมไม่ได้มาถ่ายโทหนึ่งนะ ผม <coughs> วิ่งงานศพนะครับ วิ่งงานบุญ วิ่งงานบุญ งานบุญแม่ยายนะ ก็เลยไม่ได้เข้ามาโทหนึ่ง ก็วันนี้ว่างก็เลยแวะเข้ามา แต่ตกขนาดนี้ก็ชุ่มฉ่ำอยู่นะ หอม เขาเรียกว่าหอมอะไร หอมกลิ่นไอดินเหรอ <laughs> ฝนตกแรกครับ เมื่อวานร้อน โอ้โห ร้อนเหมือนยืนอยู่ใกล้เตาเลย ออกแดดเนี่ย โอ้ย เหมือนยืนอยู่ใกล้เตาไฟเลย เมื่อวานเนี่ย มาวันนี้ฝนตก เราดูต้นไม้ ต้นไม้เนาะ เวลาฝนตกมาก็ใบปรับสีเนาะ ไม่ยอมต้นไม้เนาะ ขนาดดินแห้งขนาดไหนก็ไม่รู้รากลงไปดูดน้ำยังไงเนาะ <laughs> งงเลย งงกับต้นไม้ อากาศเย็นมากครับ เย็นสบายเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูเจ้าส้มลายครับ ส้มลายจอดอยู่สาย 5 สาย 5 โอ้ สาย 6 สาย 6 นั่นแหละ อยู่อู่ครับ เชื่อมบุ้งกี๋อยู่ อากาศเย็น อากาศไม่ร้อนนะวันนี้ สบายสบาย เมื่อวานล้างรถเล่นน้ำไปด้วย สบายเลยเนาะ <laughs> อากาศไม่ร้อนเนาะ เอ้ย เมื่อวานถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยได้หลายคลิปอยู่เมื่อวานนี่
ก็แต่มันร้อน
เออ อากาศร้อนเนอะ
อากาศมา
โอ้ ร้อนมาก โอ้ ร้อนจริงๆ เมื่อวานนี่
โอ้โห
ขี่มอเตอร์ไซค์มันเป่าหน้า โอ้ น่าจะไหม้เลย อ๋อ แปลว่าย้ายรถมา ย้ายตอนเย็นเหรอ เดี๋ยวไปขยับให้เขาเข้าร่ม ไปขยับเอามือเข้าร่ม ให้เขาเชื่อมบุ้งกี๋ ไหนล่ะ ไป ชวน ไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ